สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีพระนะครับ เกจิยอดนิยมจังหวัดสมุทรสาครมาให้ชมนะครับ อ่านะครับเหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพะองนะครับ หรือว่าพระครูสุตาธิการีนะครับ แต่องค์นี้นะครับ
เสียงเพลงครวญจากนวลน้อง
เป็นบล็อกนิยมนะครับ จะเป็นจะเขียนว่านะครับ พระครูสุตาธิการนะครับรอเรือจะไม่มีสระอีนะครับ
พี่ เจ็บปวดรวดร้าวทุกที
ถือว่าเป็นบล็อกนิยมนะครับ
เอ่ยวาจีทบทวน
ครับ
ความหลั
จัดสร้างในปี
ง
สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ
เพลงหวนคร่ำครวญชวนให้พี่ฟัง
เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับรมดำเดิมๆนะครับ
อย่าใจน้อยไปเลยร้อยช่าง
ครับ
โปรดฟังทูลหัวคนด
ครับรายละเอียดนะครับหน้าตานะครับ
ี
คมชัดนะครับ
รักพี
ตัวหนัง่สือเป็นแท่งคมชัดนะครับ
ยังซื่อตรงเหมือนก่อน
นะครับ
ถิ่นเดิมเมืองแม้นเคยนอน
พื้นเหรียญจะไม่ตึงนะครับ พื้นเหรียญจะมีเป็นค่าเป็นเสี้ยนนะครับ
ไม่เคยลืมนคร
นะครับ
ชัยศรี
ตัวเหรียญต้องเป็นแบบนี้นะครับ
พี่ยังรั
ครับ
กฟังใจ
นี่ครับด้านหลังครับ
ยังจำได้ดี
ตัวหนังสือจะคมเป็นแท่งคมชัดนะครับยันคมชัดครับ
อยากลองใจยอดรักของพี่ คนดีอย่าด่วนหวั่นไหว
ครับ ตัวนี้ถือว่าสภาพสวยครับ
คิด
เดิมๆไม่ผ่านการใช้นะครับ
ทบทวนใครครวญน้องพี่ เนื้อทองทั้งสองเมืองนี้
นี่ครับ
ก็เหมือนพี่กับน้องดวงใจ
อ่านี่ที่เห็นนี่คือครับอาจจะมีเปิดบ้านธรรมชาตินะครับ ของเหรียญนะครับ
นครชัยศรี น้องพี
นี่ค่รับ
มากมีความหมาย
ตัวหนังสือเป็นคมชัดนะครับ
สามพรานเนื้อทองน้องใหม่ พี่หวังใจฝากเชื
นะครับ ตัวหนังสือ่เป็นแท่งคมชัดนะครับ
อมสัมพันธ์ น้องเนื้อนวลอยากรวนร้องไห้
ครับ นะ เม็ดตาคมชัดนะครับเม็ดตาจะเป็นมีเม็ด
ไม่เคยมองน้องทางไกล
ตาคมชัดนะครับ
แบ่งดวงใจรักเธอเท่า กัน อย่ามองคงใจไปเลยแจ่มจันทร์ด้วยดวงใจ
เนี่ยครับ จะเป็นหนึ่งนะครับ ในพระเกจิยอดนิยมของสมุทรสาครนะครับ
พี่ยังรักมั่น ทั้งสามพรานนครชัยศรี
นี่ครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ จัดสร้างด้วยกันนะครับ รุ่นแรกบล็อกสุตาธิการนะครับจะมีด้วยกันนะครับที่เท่าที่เห็นนะครับที่พบเจอจะเป็น เนื้อทองแดงรมดำนะครับแล้วก็ทองแดงผิงไฟ แล้วก็ทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ นะครับ
คิด ทบท วลใครครวญน้องพี่
ครับ
เนื้อทองทั้งสองมือนี
ครับ สภาพเหรียญ้จะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็เหมือนพี่กับน้องร่วมใจ
พื้นเหรียญจะไม่จะไม่ตึงนะครับ จะเป็นรอยย่นนะครับ
นครชัยศรีน้องพี่มากมีความหมาย
นี่ครับ มีเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นนะครับ
สามพรานเนื้อทองน้องใหม่
มีเส้นแล้วก็ จะไม่ตึงนะครับ แต่ว่าตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ
พี่หวังใจฝากเช
นี่ครับ
ื่อมสัมพันธ์
ตัวหนังสือคมชัด เป็นแท่งคมชัดครับ
น้องเนื้อนวลอยากครวญร้อง
ครับ อันนี้สังเกตนะครับส่วนมากนะครับ
เคยมองน้องข้ามไกล
แทบทุกเหรียญนะครับ ด้านนี้ครับพศสองพันห้าร้อย
แบ่งดวงใจ รักเธอเท่า
ศูนย์เก้า นะครับ สามารถจะ
กัน
จะมีรอยบี้นะครับ
อย่ามันมองคงใจ
จากการจากการปั๊มนะครับ จากบล็อกนะครับ
ไปเลยแจ่มจันทร์
จะบี้นะครับจะมีรอยบี้นะครับ
ด้วยดวงใจพี่ยังรักมั่นทั้งสามพรานนครชัยศร
นี่ครับ นี่ครับ จะมีรอยบี้นะครับ ของตัวหนังสือนะครับ
ี
น่าจะเกิดจากบล็อกเลยนะครับ นี่ครับ จากการปั๊มนะครับ ครับ แต่ว่าตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ จดจำนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ